นี่ค่ะ มื้อนี้เอากับข้าวลงมาเฮอยายทวดเนาะจ้า ยายทวดไม่ได้เมือนำ เอาไข่มดแดงมาเฮอยายทวด ยายทวดอยากไข่มดแดง มากับยายกับน้าเล็ก กับแจบ นี่เฮือนยายทวด มื้ออื่นก็วันพระละ ยายทวดมีเมือนำมื้อนี้ก็ นี่ เดี๋ยวแม่แซวพาไปเบิ่งบรรยากาศหนองน้ำมื้อนี้ เอ็ดก้อยไข่มดแดงให้ยายทวดแล้วก่อน นี่ฮอดละ ทิพย์
เออ มันมาฮอดซะก่อน
ยายทวด แฟนคลับยายทวด ใช่ ยายทวดให้แฟนคลับเบิ่ง แกงไข่มดแดงมาเพิ่น
เอาไป เอาข้าวแห้งนะมา
ซิมลงใกล้ ซิมลงใกล้
ข้าว
ใกล้ นี่มีแมงแคงเนาะ ฮ้อนยามไก่กุ๊กกุ๊ก
คม
ขอไก่มากิน
เคี้ยวมาบ่
โอ้ย นี่นี่
จ้า ยายทวด สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ นี่ไข่มดแดงค่ะยายทวด
ของโปรดเพิ่น ไก่
ไข่ของโปรดยายทวดมีดักแด้ ไข่มดแดงกับกุ้ง สามอย่าง
แมงแคง เห็ด ไข่ โอ้ย แม่นมีหมด
50 บาท ได้หลาย
หลายอยู่เนาะ มันตองน้อยก็ซื้อน้อย
แม่ก้อยซื้อผักหรือซื้อผงชูรสน้ำปลา
มีซื้อเกลือ
บ่
กี่บาทจ้ะมา
50 บาท
แซ่บขี้ดื้อ
เล็กเอาจานมาหน่อยลูก
อันนี้เฮือนยายทวด บรรยากาศบ้านแบบโบราณ บ้านใหม่ อยู่ติดโรงสี
เนี่ยจับเลยแล้วปล่อยไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวฟังมันงัดให้เห็นอ่อนน่ะ ไป มันรอดกล่องเลยเด้อ
ขี้ดื้อ โอ้ ป่องกว้างเลยมองหน่อยไหม
เออ ถ้ามันเป็นตกจะเล่นไปเอา
แซ่บขี้ดื้อ
ก้อยเสื้อผักที่บ่รู้คนเกิดกิน โอ้ยหลัง
แซ่บมาชมวิวเลย แซ่บเบิ่งไก่ เสื้อไก่เด้ ไก่เด้ ฮ้องไก่ดู ฮ้องไก่จะเรือ ฮ้องไก่ดู ฮ้องไก่จะเรือเนาะ สระน้ำ ไก่ มาพี่ มาพี่ นี่กำลังตะเว็นกำลังตกดิน อากาศดีแต่เด้อ ได้หลายอยู่แม่ มาเบิ่งไก่แล้วเร็ว ไก่กุ๊ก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  แซ่บเบิ่งไก่ ฮ้องไก่ดู ไก่อะ เจอไก่เด้ นาทีไปเผลอ ไม้บาดมือเด้อ มีทีมลงได้ แซ่บหลายไก่
ได้ไหมทางตาได้ลูก
ไหน ไหน
เก่งมาก เก่งมาก
เอาบ๊ายบายใส่กล้อง บ๊ายบาย ยิ้มหวาน
ลงไปถ่ายหนอง ถ่ายหนอง นางหนองน้ำเลาะบ้านยายทวด มีแต่
คิ้วยายนะ อลังการแฮง
ชิมก่อน เนี่ย นาเล็กลักกิน นาเล็กลักกินไข่มดแดงยายทวด
ลูกซีนเบิดแล้วบ่ ลูกซีนมึงเอ็นนี่เบิดแล้ว
ไข่มดแดงยายทวดแบบก้อย สำหรับยายทวดเสิร์ฟแต่เกลือกับน้ำเปล่าเลย
อ๋อ เกลือเสือปะ
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
เห็นอยู่บ่เด้
แซ่บบ่
มันก็แซ่บว่า
แซ่บเหรอวะ เพิ่นว่า
แซ่บเนาะ
เพิ่นมัก มีหนาวบ่ จะมีนุ่งเสื้อแขนยาว
บ่ได้เข้าใจ
ยายทวดหนาว
มันก็ตกความไปหีแม่มึง
น่ะ เอาไปมุ่นน่ะ
เพิ่นหนาว ลมเย็น ยามมื้อแลงเริ่มเย็นละ แฮงคือน้ำแฮงหนาว คือหนองน้ำ
ก็ถึงคือจะหมูจะเป่านักเรียนมาที่เฮาลง
หนาวอันนี้เอาไว้แล้วผือ
มีส่วนผักปลา ผักปู ผักกาด ผักปู ผักหอม เออ
ยังมีมือวะ
เดี๋ยวมาหุงสุกน้ำเมื่อน่ะเลยครับ หนึ่ง สอง สาม
อันเละได้เข้าแล้ว
ตอนนี้เรากำลังมาย่างไปเบิ่งหนองน้ำ กับแซวกับยาย กับนาเล็ก ย่างลัดไป บรรยากาศยามมื้อแลงฮิมหนองน้ำ ฟ้ากำลังงาม พุ่นขี้ดื้อ แซบกับเล็กกับยายอยู่พุ่น แสบแลน <laughs> พุ่นไปเพิ่น อันนี้น้องน้ำน้องสิมนะจ๊ะ น้องน้ำหมู่บ้านอีกน้องนึง นี่ สองฝั่ง ฝั่งนี้ละมีกวางเขาเลย นี่ฝั่งนี้สิอ้อมไป ทางหน้าเทศบาล ยาวยามลอยกระทงเขาก็ลอยหนองนี้แล้วจ้ะ หนองน้ำ เสียบมูล อุ้ยลมหนาวแท้น่ะเสียบเป็นหวัดเด้อขี้มู ยังมีเศร้าอยู่น่ะ
มือสกปรก ทีมใหญ่พี่พาไปดินได้จ้ะ เอมีเอสใช่ป่ะ
โอ้ลมเย็น
ที่นี่ทีม เล่นก่อนเล่นก่อน
ลมเด้อลมเสื้อขี้ดินแดงนะเจ็บเด้อทิพย์น่ะ
โอ้เสียงหมดละ
โดด <laughs> กินกูรู้ลงของน้องน้ำ
ยานมาขี้
ปั่นจักรยานออกกำลังกายยังไม่แรงเลย โอ้หันเจ็บมอน น้ำน้ำ เล็บมันผูกมาดิจี้อยู่ข้างในเนี่ย
ผู้บ้านเฮาเนี่ยยังไม่จัก
ทิพย์ลมเด้อ
ตัวผู้
เออผู้อีห้ามไปสักคนนะวะ นั่นจ้ะต้องซูมมาเบิ่งผู้อีลัดไปอำเภอกุดบาก
ตีนเป็นลื่นลงมาครึ่ง
ถ้ายังไม่สองงามเลยได้เนาะ
หนาวเนาะค่ะนี่ หอมน้ำหันจะมอน รถกระเทียวมอเตอร์ไซค์ อันนั้นเป็นวัดบานจ้ะที่เข้าไป อันก่อนนะวัดป้า อันนี้วัดโพชัยเนี่ยเนาะเรียกวัดโพชัยวัดโพน อันนี้วัดอยู่กลางบาน วัดบรรโพนมีสามวัดนะจ๊ะ มีวัดป่ารังสีปริวัน วัดโพชัย แล้วก็วัดโพศรีวิไล สามวัด เฮือนยายทวดอยู่คือวัด เฮือนเจียบก็อยู่คือวัดอีกวัดหนึ่ง ทีบล้มแล้วเหรอ
เอ้ยเพื่อจะเล่นหันเถอะนะ รถทางงานน่ะตัวห้องนั่นน่ะทิพย์
ขี้ดื้อ แซ่บขี้ดื้อ
อ้าวคนยากจะพอ อุ้ยอุ้ยเสียงโอ้โห
สาง คนขี้ดื้อขี้โมย้อย
เสียงช้างร้องบ่
ลมเย็นอันนี้แห่งขี้โม
บ่ว้ายเอาอ้ำก่อนลูกอ้ำก่อนได้จะพาไปไล่ช้างเนาะ
เสียออกกำลังกายช่วงใหญ่ก็ฮัดฮัด <laughs> ยายกินข้าวเลี้ยงซุมื้อ ยายบวมแล้ว
บอเราไปกินโกดพี่ได้เนาะ มีแต่พากิน
มาเร็วมาเร็วแม่เมื่อยเลยได้
นี่ไอ้เฟื่อนนี่
ตีนทางหน้าซ้ำไม่ได้เสื้อเกลือไป
กลายไปครึ่งนึงละ
หลังแน่นเลยข้าวทางแน่น
แฟนคลับว่างๆก็มาเด้อผ่านมาทางนี้ก็แวะเฮือนยายทวด นี่บรรยากาศยามแลง เสียงกำลังเบิด ยามมื้อเช้าตะเงียนเฮือนก็งามแท้เด้อ
มาเล่นออกกำลังกาย
มาปั่นจักรยาน
เอาปั่นเอาจักรยานมาเพิ่นนะเล็กคันนึง
เพื่อมีจักรยานเขามาเพื่อนำคันนึง
จะพาขี่ปั่นจักรยาน ไหนลูกไหน มันหนาวไปลูกยานคนมีสบาย ดื้อ
พากันกลับละค่ำลมเย็นยานคนน้อยใคร นะคนน้อยไม่เยอะกลับเสียบไม่เยอะกลับนะ
เอ้ยดินขี้ดินเลยขี้ดื้อแฮง
อะไรนะเล็กเล็กไปไล่นะเล็กเล็ก
พบกับแซ่บเมื่อเด้อจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะหนูบ๊ายบายก่อนสามีจะพาไปที่สไลเดอร์
ก่อนจากที่สไลเดอร์เนาะลูกเนาะเอาบ๊ายบายแฟนๆก่อนลูกบ๊ายบายก่อนเอาบ๊ายบายไปเอาไปป้าก่อนเด้อสามมาเร็วมาเร็ว
นี่จักรยานได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันละจับได้นะมาแม่
นี่
เนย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 ยายพวยยายพวยมาละเล่นแล้วไป วิญญาณ
เฮ้ย
วิญญาณหรือได้ช่าง
โอ้ผัก
ที่เดินเนี่ย
ผักเนี่ยบ่เร็ว
ไม่เอาละมีได้แนวกลับป้า
เอาบ๊ายบายแซ่บ
เพิ่นปูตะเลยเพิ่นปูผักไก่
น้องข้างๆฟังหุ่นละมั้ง คนนี้เพิ่นปูพักกินเองเนาะจะอยู่ฝั่งหุ่นฝั่งทุ่งนา ปั่นจักรยานไปเอาผัก
เอ็นนั้นมันเขาตาไปเล่นเล่น
อ่ะบ๊ายบาย
เอาไปไปก็รู้อยากจะพาขี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บด้วยลูก
แก้มติดไข่ไข่ติดแก้ม
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยลูกอยากจะพาไปขี้กระโดดเด้งดึงเนาะเขาเชื่อ
พบกับเสียบใหม่จ้า
ดูหน่อย